กว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์ต้องผ่านความยากลำบากอย่างยิ่งยวดมาอย่างยาวนาน ท่านอุปมาไว้ว่านะ เปรียบเหมือน ต้องเดิน ด้วยเท้าเปล่านะ บนคมหอกคมดาบนะ ทุกข์ทรมานอย่างมากนะ ต้องเหยียบคมหอกคมดาบแบบเนี้ย ก้าวไป ก้าวไป แค่เหยียบครั้งเดียวก็แย่จะตายแล้วนะ แต่ต้องเหยียบแบบเนี้ยก้าวไปก้าวไป จนกระทั่งสุดขอบจักรวาล ถึงจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ต้องผ่านความเจ็บปวดผ่านความขมขื่น ผ่านการตากตำผ่านการเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง นับภพชาติไม่ถ้วนมาอย่างยาวนาน กว่าที่จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้เพื่ออะไร ก็เพื่อได้พบหนทางสว่าง ที่จะหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงได้ ถ้าลำพังพระองค์จะตัดช่องน้อยพอตัวเฉพาะพระองค์เองเนี่ย พ้นไปนานแล้วนะ แต่พระองค์ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น พระองค์มีความรู้สึกว่าถ้าเราพ้นแล้วนะ เราก็จะพาผู้อื่นพ้นด้วย เมื่อเราข้ามได้แล้ว เราก็จะพาผู้อื่นข้ามได้ด้วย ด้วยปณิธานของพระพุทธเจ้าแบบนี้แหละนะ จึงต้องผ่านความขมขื่นความเจ็บปวดการเพาะบ่มจากธรรมชาติอย่างยาวนาน ผ่านความทุกข์อย่างยิ่งยวดอย่างยาวนาน กว่าจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เพื่อที่จะได้เป็นแสงสว่าง นำทางให้แก่ชาวโลก ได้ตื่นขึ้น ได้ก้าวเดิน บนหนทางที่ถูกต้อง จนหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงได้ ให้ท่านทั้งหลายได้พึงตระหนักไว้เถิดว่า ทุกคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกมรดกธรรมที่มอบไปให้แก่ชาวโลก ผ่านหยาดเหงื่อผ่านเลือดเนื้อผ่านน้ำตาผ่านความเจ็บปวด ผ่านการเสียสละ ไม่สามารถที่จะนับประมาณได้ทีเดียว เพียงเพื่อให้พวกเราได้พบหนทางที่ถูกต้อง พระองค์ไม่ได้หวังอะไรจากพวกเราเลย ตอนที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน เรามนุษย์เทวดาพรหมนี่มากันเต็มหมื่นจักรวาล นำเครื่องสักการะอันเป็นทิพย์ต่างๆเพื่อมาบูชาพระตถาคตเจ้า สุดลูกหูลูกตาท่วมท้นไปหมดเลย พระองค์ตรัสกับท่านพระอานนท์ว่าเนี่ย การที่มนุษย์เทวดาและพรหมทั้งหลายเนี่ย นำเครื่องสักการะมากมายมาบูชาสักการะตถาคตเนี่ย ก็ยังไม่เป็นอันชื่อว่าได้บูชาสักการะตถาคตเลย แต่ชนเหล่าใด น้อมนำคำสั่งสอน ที่ตถาคตได้ด้วยความยากลำบากยิ่งเนี่ยแหละ ไปประพฤติปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเนี่ยแหละ ชื่อว่าเป็นการบูชาตถาคตอย่างสูงสุด เมื่อท่านทั้งหลายระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็พึงน้อมนำทุกคำสั่งสอนของพระองค์ เข้ามาประดิษฐานไว้ในใจของท่านทั้งหลาย นำมาฝึกฝน ขัดเกลาตนเอง ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป